สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้กลับมาพบกับคุณครูออยนะลูกนะในการเรียนรู้วิชาภาษาไทยสำหรับพี่ป สองนะคะสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะครูออยนะคะได้ทำการทบทวนในเรื่องของมาตราตัวสะกดโดยส่วนใหญ่นะคะที่ครูออยทำการทบทวนจะเป็นมาตราตัวสะกดที่ตัวสะกดของเขานั้นตรงตามมาตราไม่ว่าจะเป็นมาตรากงหรือเราเรียกสั้นๆว่าแม่กงลงท้ายด้วยงองูนอกจากนี้ยังมีมาตรากลมลงท้ายด้วยหมอม้ามาตราเกยลงท้ายด้วยยอยักษ์แล้วก็มาตราเกิลที่ลงท้ายด้วยวอแหวนนะคะเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เราจะมาเน้นในเรื่องของมาตราตัวสะกดอีกแบบหนึ่งลูกซึ่งเป็นมาตราตัวสะกดที่ตัวสะกดของเขามีพยัญชนะตัวอื่นด้วยแต่พยัญชนะตัวนั้นนะคะจะต้องมีการออกเสียงเหมือนกับมาตราดังกล่าว ยกตัวอย่างเช่นมาตรากก กออกกอกกเวลาเขียนลงท้ายด้วยกอไก่ เพราะฉะนั้นมาตรากกมีกอไก่เป็นตัวสะกดและนอกจากกอไก่ลูกยังมีขอไข่ขอขวดคอควายแล้วก็คอระฆังซึ่งสี่ตัวนี้สามารถเป็นตัวสะกดซึ่งอยู่ในมาตรากกได้เพราะว่าเวลาอ่านออกเสียงนะคะเสียงของพยัญชนะเหล่านี้เนาะขอขวดขอไข่เอ่ยคอระฆังเอ่ยหรือแม้กระทั่งคอควายคอคนเนี่ยสามารถออกเสียงเป็นกอไก่ได้นะคะและนอกจากนี้ยังมีแม่กดแม่กบแล้วก็แม่กลที่ไม่ได้มีพยัญชนะตัวท้ายเพียงตัวเดียวมีพยัญชนะตัวอื่นอีกด้วยเดี๋ยวเรามาเรียนไปพร้อมๆกันเลยครูออยมีใบงานให้ทำลูกซึ่งใบงานวันนี้เป็นการทบทวนนะคะเราเรียนผ่านมาแล้วทุกมาตรามาตราตัวสะกดที่ไม่มีตัวสะกดเลยคือมาตรากอกาด้วยเราเรียนมาหมดแล้วนะลูกเพราะฉะนั้นเรามาดูใบงานของเรากันเลยนะคะ สำหรับใบงานวันนี้เขียนด้านบนชัดเจนว่าคำที่สะกดไม่ตรงมาตรา โดยให้เด็กๆนะลูกดูคำในวงกลมแต่ละวงนะคะซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมดเก้าวงกลมเป็นการเขียนคำที่ตัวสะกดเขาไม่ตรงมาตราเด็กๆจะต้องมาเขียนคำอ่านของเขายกตัวอย่างเช่นคำว่าขวัญตัวอย่างคำว่าขวัญนะลูกนะ เวลาเขียนจะเป็นขอวออะยอขวัญ ลงท้ายด้วยยอหญิง ซึ่งยอหญิงเป็นพยัญชนะอีกหนึ่งตัวที่อยู่ในมาตรากล มาตรากลลงท้ายด้วยนอหนู เพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนคำอ่าน เราจะต้องเปลี่ยนจากยอหญิงที่เป็นตัวสะกดให้เป็นนอหนูนะคะ และนอกจากนี้อีกหนึ่งตัวอย่างที่ครูออยทำให้เด็กๆดูในคลิป คือคำว่าชำนาญ เวลาเราเขียนตามหลักภาษาไทยที่ถูกต้อง ชออำชำ นออา ตามด้วยตัวสะกดคือยอหญิง แต่เวลาเราเขียนคำอ่าน หรือเขียนแจกรูปคำ เราจะเขียนว่า ชออำชำ นออา นอนาน เพราะว่ายอหญิงนะคะ เป็นพยัญชนะที่อยู่ในแม่กล แม่กลลงท้ายด้วยนอหนูนะลูกนะ เด็กๆลองไปอ่านคำแล้วก็ไปเขียนคำอ่าน ยกตัวอย่างอีกหนึ่งคำคือคำว่าเมฆคำสุดท้ายเห็นไหม มอเอตามด้วยคอระฆัง ซึ่งคอระฆังครูออยยกตัวอย่างไปแล้วว่าเขาอยู่ในมาตราเลยลูก มาตรากก เพราะฉะนั้นเมฆคำนี้ เวลาเราเขียนคำอ่าน คอระฆังต้องเปลี่ยนเป็นอะไรลูก เป็นกอไก่นะคะ เด็กๆลองไปดูแล้วก็ไปเปลี่ยนคำอ่านให้ตรงกับมาตรานั้นๆดูนะลูกนะ แล้วกลับมาพบกับคุณครูออยได้ใหม่ แต่อย่าลืมเขียนชื่อเขียนนามสกุล เลขที่ชั้นตัวเองให้เรียบร้อย โดยตัวเลขเราเขียนเป็นตัวเลขไทย และนอกจากนี้ครูออยฝากอีกหนึ่งเรื่อง ทำเสร็จแล้วอ่านด้วยนะลูก ใครจะอ่านแล้วอัดคลิปมาแลกเปลี่ยนกับเพื่อนในห้องก็ได้นะคะ แต่ใครยังอ่านไม่คล่องเด็กๆฝึกอ่านก่อนนะลูกนะ แล้วก็อย่าลืมถ่ายเป็นรูปภาพนิ่งนะคะ ภาพถ่ายระหว่างที่ทำใบงาน หรือจะถ่ายคู่กับใบงานก็ได้มาในไลน์ห้องปสองแลกเปลี่ยนกับเพื่อนเรานะลูกนะ แล้วกลับมาพบกับคุณครูออยได้ใหม่นะลูก สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ